เคยรู้สึกไหมว่า ชีวิตมันหนักอึ้ง เหมือนมีอะไรบางอย่างฉุดรั้งเราไว้ ไม่ให้เราก้าวไปข้างหน้าอย่างที่ใจต้องการ ทั้งๆที่พยายามทำทุกวิถีทางแล้ว วันนี้เราจะมาเปิดเผยเคล็ดลับสำคัญ จากคำสอนของพระพุทธเจ้าที่จะช่วยปลดล็อกชีวิตของคุณ ให้พบกับความสุขและความสำเร็จที่คุณอาจไม่เคยคาดคิดมาก่อน หลายคนอาจสงสัยว่าคำสอนทางพุทธศาสนาจะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างไร ในโลกที่หมุนเร็วและวุ่นวายเช่นนี้ แต่เชื่อหรือไม่ว่าหลักธรรมคำสอนที่ลึกซึ้งเหล่านี้กลับเป็นกุญแจสำคัญ ในการไขรหัสปัญหาชีวิต และนำทางเราไปสู่ความสุขที่แท้จริง เนื้อหาที่เราจะนำเสนอต่อไปนี้ ไม่ใช่เรื่องที่เข้าใจยากหรือไกลตัวแต่เป็นหลักปฏิบัติง่ายๆ ที่คุณสามารถนำไปปรับใช้ได้ทันที เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณให้ดีขึ้น เตรียมใจให้พร้อมเปิดใจให้กว้าง แล้วมาค้นพบสี่สิ่งที่ต้องเลิกทำ เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นเกินคาดไปพร้อมๆกัน สิ่งแรกที่เราต้องเลิกทำเพื่อปลดล็อกชีวิตให้ก้าวหน้าก็คือ การแบกอดีตเน่าไว้กับตัว ลองจินตนาการภาพตามว่าคุณกำลังเดินขึ้นเขา แต่ในมือกลับถือกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ ที่เต็มไปด้วยหินและดินโคลนหนักอึ้งจนแทบยกไม่ขึ้น กระเป๋าใบนั้นก็คืออดีตของคุณ ความผิดพลาดความเสียใจ ความทรงจำที่เจ็บปวดที่คุณไม่ยอมปล่อยวาง พระพุทธเจ้าเปรียบอดีตเหมือนเงาที่ทอดยาวตามเราไปทุกหนทุกแห่ง แต่เงาไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรา การจมอยู่กับอดีตก็เหมือนการจ้องมอง แต่เงาจนพลาดที่จะเห็นแสงสว่างของปัจจุบัน ลองพิจารณาดูว่าเงาจะมืดมิดหรือสว่างสดใสขึ้นอยู่กับอะไร คำตอบคือแสงสว่างในปัจจุบัน ถ้าวันนี้คุณอยู่ในที่มืดเงาอดีตก็จะยิ่งดูน่ากลัวและครอบงำ แต่ถ้าวันนี้คุณอยู่ในที่สว่างอดีตก็เป็นเพียงเงาจางๆที่ไม่อาจทำร้ายคุณได้ จงสร้างแสงสว่างให้กับปัจจุบันของคุณ ด้วยสติปัญญาและความดีงามแล้วเงาอดีตจะค่อยๆเลือนหายไป อดีตเป็นเพียงบทเรียนไม่ใช่โซ่ตรวนที่ล่ามชีวิตคุณไว้ จงเรียนรู้จากความผิดพลาดยอมรับความเสียใจ และจงปล่อยวางมันไป อย่าปล่อยให้อดีตมาบดบังปัจจุบันของคุณ และขัดขวางไม่ให้คุณก้าวไปสู่อนาคตที่ดีกว่า สิ่งที่สองที่คนส่วนใหญ่มักทำผิดพลาด และฉุดรั้งชีวิตไม่ให้ก้าวหน้าก็คือ การกังวลกับอนาคตมากเกินไป ลองนึกภาพตามอีกครั้ง คุณกำลังยืนอยู่บนเรือกลางทะเลที่กว้างใหญ่ไพศาล มองไปข้างหน้าก็เห็นแต่คลื่นลมไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเป็นอย่างไร ความกังวลก็เหมือนคลื่นลมในใจที่ซัดสาดเข้ามาไม่หยุดหย่อน ทำให้ใจคุณว้าวุ่น กระวนกระวาย จมอยู่กับความกลัวและความไม่แน่นอน หลายคนกังวลว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร จะประสบความสำเร็จไหม จะมีเงินพอใช้หรือเปล่า จะเจ็บป่วยหรือไม่ จะสูญเสียคนที่รักไปไหม ความกังวลเหล่านี้เหมือนเงาที่มืดมิดปกคลุมจิตใจของคุณ บดบังแสงสว่างแห่งความสุข และความหวังในปัจจุบัน พระพุทธเจ้าตรัสว่าอนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน เหมือนสายลมที่พัดผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ไม่มีใครสามารถควบคุมอนาคตได้อย่างแท้จริง แต่ถึงแม้อนาคตจะไม่อาจควบคุมได้เราก็ไม่ได้หมดหนทาง พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เรานั่งรอโชคชะตาอย่างสิ้นหวัง แต่ท่านสอนให้เราสร้างเหตุที่ดีในปัจจุบัน เพื่อให้ผลในอนาคตเป็นไปในทางที่ดี เหมือนชาวนาที่ขยันไถนาหว่านเมล็ด แม้จะไม่รู้ว่าฝนจะตกต้องตามฤดูกาลหรือไม่ แต่การกระทำในปัจจุบันของเขาก็เป็นการเพิ่มโอกาสให้พืชผลเติบโตงอกงาม จงลงมือทำในวันนี้ด้วยความเพียรพยายามและสติปัญญา แล้วอนาคตที่ดีจะค่อยๆปรากฏขึ้น การจมอยู่กับความกังวล จึงเหมือนการสร้างทุกข์ขึ้นมาล่วงหน้า โดยที่เรื่องเหล่านั้นอาจไม่เกิดขึ้นจริงเลยก็ได้ ลองถามตัวเองดูว่าความกังวลในอดีตของคุณ กี่ครั้งที่มันเกิดขึ้นจริง และกี่ครั้งที่มันเป็นเพียงแค่เรื่องที่คิดไปเอง ส่วนใหญ่แล้วความกังวลของเรา มักเป็นเพียงแค่ภาพมายาที่เราสร้างขึ้นในจิตใจ ไม่ใช่ความจริงที่กำลังจะเกิดขึ้น อย่าปล่อยให้ความกังวลมาขโมยความสุข และความสงบในปัจจุบันของคุณไป จงอยู่กับปัจจุบันทำวันนี้ให้ดีที่สุด เพราะปัจจุบันคือของจริงอนาคตเป็นเพียงความน่าจะเป็น ที่คุณสามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยการกระทำของคุณในวันนี้ พระพุทธเจ้าสอนหลักการมีสติในทุกขณะหรือความไม่ประมาท ให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสติ และทำความดีในทุกขณะจิต เพื่อสร้างเหตุปัจจัยที่ดีให้กับอนาคตของเรา จงเลิกกังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึงแต่จงใส่ใจกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดแล้วอนาคตที่ดีจะตามมาอย่างแน่นอน สิ่งที่สามที่ขัดขวางความสุข และความก้าวหน้าในชีวิตของคุณก็คือ การชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ลองมองไปรอบๆตัวคุณ ในโลกที่เต็มไปด้วยสื่อสังคมออนไลน์เรามักจะเห็นชีวิตที่ดูดีของคนอื่น ชีวิตที่ประสบความสำเร็จชีวิตที่มีความสุข ภาพเหล่านั้นอาจทำให้คุณรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจในชีวิตของตัวเอง รู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งไม่ดีพอไม่มีคุณค่าเท่าคนอื่น การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ก็เหมือนการสร้างกำแพงขึ้นมาขวางกั้นความสุขของคุณ กำแพงที่สร้างจากความอิจฉา ความริษยาและความไม่พอใจในตนเอง พระพุทธเจ้าสอนว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม แต่ละคนมีกรรมหรือการกระทำที่แตกต่างกันมาในอดีต ส่งผลให้มีชีวิตและเส้นทางเดินที่ไม่เหมือนกันในปัจจุบัน การที่คุณเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นที่ดูดีกว่า ก็เหมือนการเอาไม้บรรทัดของคนอื่นมาวัดความยาวของคุณ ซึ่งมันไม่ยุติธรรมและไม่ถูกต้อง คุณมีคุณค่าในแบบของคุณเอง มีศักยภาพที่ซ่อนเร้นอยู่ภายใน มีเส้นทางชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์ไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นไม่เคยนำมาซึ่งความสุขที่แท้จริง มีแต่จะบั่นทอนกำลังใจและทำลายความเชื่อมั่นในตนเอง จงเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับใคร แต่จงแข่งขันกับตัวเอง พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเมื่อวานในแบบที่คุณเป็น ชื่นชมยินดีกับความสำเร็จของผู้อื่นได้แต่ไม่ต้องอิจฉาริษยา เพราะทุกคนมีจังหวะชีวิตและเวลาของตัวเอง พระพุทธเจ้าสอนหลักความยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี หรือการพลอยยินดีเมื่อเห็นผู้อื่นมีความสุข ให้เรายินดีกับเขาด้วยใจจริง โดยไม่มีความอิจฉาเจือปน การฝึกความยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี จะช่วยขจัดความอิจฉาริษยาออกจากจิตใจของคุณ และทำให้คุณมีความสุขกับความสุขของผู้อื่นได้ จงมองผู้อื่นเป็นแรงบันดาลใจไม่ใช่คู่แข่ง เรียนรู้จากความสำเร็จของเขา แต่ไม่ต้องเอามาเปรียบเทียบกับตัวเอง เพราะคุณก็มีดีในแบบของคุณมีศักยภาพที่รอการค้นพบ จงภูมิใจในสิ่งที่คุณเป็น และมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองต่อไป สิ่งสุดท้ายที่เปรียบเสมือนเชื้อเพลิงที่คอยเติมไฟทุกข์ให้ลุกโชนในใจของคุณก็คือ การผูกโกรธและอาฆาต ลองนึกภาพเปลวไฟที่กำลังลุกไหม้ มันแผดเผาร้อนแรงและทำลายทุกสิ่งที่ขวางหน้า ความโกรธก็เหมือนเปลวไฟในใจ ที่เผาผลาญความสุขความสงบ และพลังชีวิตของคุณให้มอดไหม้ เมื่อคุณโกรธใครสักคนใจของคุณจะร้อนรุ่มกระวนกระวาย ความคิดของคุณจะมืดมนมองไม่เห็นทางออก ความโกรธไม่เคยทำร้ายใครได้เท่ากับที่มันทำร้ายตัวคุณ มันกัดกินจิตใจของคุณ ทำให้คุณเป็นทุกข์และไม่มีความสุข หลายคนเข้าใจผิดคิดว่า การเก็บความโกรธไว้คือการลงโทษอีกฝ่าย แต่ในความเป็นจริงแล้วคนที่ถูกลงโทษมากที่สุดก็คือตัวคุณเอง พระพุทธเจ้าเปรียบโทสะเหมือนยาพิษ ที่ยิ่งดื่มเข้าไปมากเท่าไหร่ก็ยิ่งทำลายสุขภาพจิตใจ และร่างกายของคุณให้ทรุดโทรม แต่สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่ายาพิษก็คือฤทธิ์ของโทสะ ที่สามารถกัดกร่อนจิตใจของคุณให้มืดบอดและไร้ปัญญา เมื่อใจถูกโทสะครอบงำคุณจะมองไม่เห็นความดีของผู้อื่น มองไม่เห็นทางออกของปัญหา และมองไม่เห็นคุณค่าของชีวิตตัวเอง จงถอนพิษโทสะออกจากใจ ด้วยธรรมโอสถแห่งความเมตตาและความอดทนอดกลั้น แล้วใจของคุณจะกลับมาสดใสเบิกบาน และเปี่ยมปัญญาอีกครั้ง การผูกโกรธและอาฆาต ไม่ต่างอะไรจากการถือถ่านไฟร้อนไว้ในมือหวังจะขว้างปาใส่ผู้อื่น แต่สุดท้ายคนที่ถูกไฟไหม้ ก็คือตัวคุณเอง จงปล่อยวางความโกรธความแค้น และความอาฆาตออกจากใจของคุณ เหมือนการทิ้งถ่านไฟร้อนที่กำลังแผดเผามือของคุณ การให้อภัยทาน เป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เป็นการให้ความสุขและความสงบแก่ตัวคุณเอง เมื่อใจของคุณปราศจากความโกรธ ใจของคุณจะเบาสบายสงบเย็นเหมือนท้องฟ้าที่ไร้เมฆฝน พระพุทธเจ้าสอนหลักความอดทน อดกลั้น ให้เราอดทนต่อความโกรธไม่ปล่อยให้มันครอบงำจิตใจ และสอนหลักความเมตตาให้เราแผ่เมตตาจิต ปรารถนาดีต่อสรรพสัตว์ทั้งปวงแม้แต่ศัตรูของเรา การฝึกความอดทนและความเมตตา จะช่วยดับไฟโทสะในใจของคุณ เปลี่ยนความโกรธเป็นความเมตตา เปลี่ยนความแค้นเป็นการให้อภัย จงเลิกสะสมเชื้อเพลิงโทสะ แต่จงเติมน้ำเย็นแห่งความเมตตาและความอดทนลงในใจของคุณ แล้วใจของคุณจะสงบสุขและเบิกบาน ขออำนาจแห่งธรรมะ และพระรัตนตรัยอันประเสริฐ จงดลบันดาลให้ทุกท่านที่ได้ฟังตื่นรู้ เข้าใจ และนำคำสอนเหล่านี้ไปปฏิบัติ เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นเกินคาดเจริญในธรรมอย่างแท้จริง